กระแสในโลกออนไลน์เกี่ยวกับความเกรงกลัว จีนจะเข้ามาแย่งทำมาหากิน คนจีนจะเข้ามาเบียดคนไทยในเรื่องต่างๆ อยากได้แนวความคิดอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าเราควรจะมีมุมมองในการรับมือหรือปรับตัวอย่างไรครับ
มี2เรื่องที่สำคัญ เรื่องที่1ก็คือการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดเข้มงวดนะครับ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ เพราะถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถที่จะบังคับใช้กฎหมายได้อย่างเข้มงวดอย่าง good governance อย่างมีธรรมาภิบาลเนี่ยมันจะทำให้การแข่งขันกันไม่เป็นธรรมเกิดขึ้น ความรู้สึกว่าถูกแย่งงาน ความรู้สึกว่าถูกเอาเปรียบก็จะเกิดขึ้น แล้วที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือมันเปิดช่องทางให้กับกลุ่มที่เป็นธุรกิจสีดำธุรกิจสีเทาเข้ามา แล้วก็ทำลายภาพลักษณ์ทั้งของประเทศไทย และของประเทศของคนที่เขาเดินทางเข้ามาด้วย นั่นประเด็นที่1ประเด็นที่2ก็คือ mindset วิธีคิดของคนของเรานะครับถ้าเรามองแต่ว่าถ้าเปิดประตูเมื่อไหร่เขาเข้ามาแข่งขันเมื่อไหร่เราเองจะแพ้เราก็จะแพ้ตลอดไป ถ้าเกิดเรามองมุมใหม่ว่าจริงๆแล้วการที่เราเปิดประตูแล้วเราใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดเราคัดเลือกคนดีๆเข้ามานั่นเท่ากับเราจะได้ทำงานกับคนเก่งเราจะได้ทำงานกับคนมีฝีมือนี่คือโอกาสเรียนรู้และพัฒนาตัวเราไม่ใช่เหรอแชมเปี้ยนกีฬาว่ายน้ำถ้าคุณเป็นแชมเปี้ยนมวย คุณก็ต้องแข่งกับคู่แข่งที่มันเก่งขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเพื่อทำให้คุณพัฒนาตัวเองถูกต้องไหมครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่าโอ้ถ้าเปิดแล้วเดี๋ยวเขาจะเข้ามาแข่งดังนั้นเราปิดดีกว่าเราเองก็จะขอโทษนะครับงอมืองอเท้ากันอยู่อย่างนี้แล้วในที่สุดเราเองก็จะกลายเป็นคนที่ไม่เก่งเราก็จะไม่สามารถที่จะกลายเป็นประชากรหรือเป็นกำลังแรงงานที่มีคุณภาพได้ แบบนั้นน่ะจะยิ่งแย่กว่า
มีคนบอกว่ายุคก่อนคลื่นอพยพของแรงงานชาวจีนเข้ามาเป็นแรงงานชั้นล่างใช้แรงงานเป็นหลักความรู้ไม่มีหนีภัยสงครามมา
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
แต่ยุคนี้มาพร้อมกับทุนและความรู้
ผมคิดว่าอันนั้นอาจจะเป็นวิธีการที่เราดูถูกเข้าไปหน่อยก็มาเป็นกุลีมาเป็นแรงงานชั้นล่างเพราะในความเป็นจริงกรมท่าซ้ายที่ดูแลกิจการด้านการค้าระหว่างประเทศของไทยตั้งแต่สมัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์ตอนกลางเนี่ย ก็ตำแหน่งโชฎึกราชเศรษฐีเนี่ยก็เป็นคนจีนนะครับเขาคือข้าราชการระดับสูงที่มีองค์ความรู้ที่มีความเชี่ยวชาญถ้าเป็นศาสตร์สมัยใหม่ก็คือพาณิชยศาสตร์เศรษฐศาสตร์นะฮะคนเหล่านี้ผมว่าไม่ใช่กุลีเจ้าสัวที่มาเปิดโรงสีมาเปิดโรงงานอาหารกระป๋องคนพวกนี้ก็ไม่ใช่กุลีนะ
ตระกูลหวังหลีอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดเขาเข้ามาแล้วเขาทำเรื่อง finance เขาทำเรื่อง manufacturing เขาทำเรื่องอุตสาหกรรมอย่างเงี้ยผมคิดว่าเขาก็มีความรู้นะ
คือก็มีเหมือนกันที่เข้ามาแต่คนไทยอาจจะไม่รู้
ใช่เพราะฉะนั้น เวลาที่เข้ามาเนี่ยมันเข้ามาในทุกรูปแบบนั่นแหละ
หลักสูตรวิทยาการผู้นำไทยจีน วทจ มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านจีนอย่างลึกซึ้งในทุกมิติ สะท้อนโอกาสและปัญหาอย่างตรงไปตรงมา เพื่อสร้างความเข้าใจ ติดอาวุธให้บรรดาผู้เรียน ซึ่งล้วนเป็นผู้บริหารระดับสูง และผู้ประกอบการ นำไปใช้งานในการทำธุรกิจได้จริง
หรือเราเลือกที่จะดูบางเรื่องแต่ไม่ดูบางเรื่อง แล้วเราก็เป็นคนที่มี2มาตรฐานแล้วเราก็โอ๊ยอยากได้คนกลุ่มนึงเราก็ไม่อยากได้คนอีกกลุ่มนึงอย่างเงี้ยผมคิดว่าอันตรายครับเราไม่ได้ดูจีนอย่างที่เขาเป็นจริงๆเราไม่ได้ดูประเทศเพื่อนบ้านอย่างที่เขาเป็นจริงๆถูกต้องไหมครับผมคิดว่าความอันตรายอย่างหนึ่งที่สุดทุกวันนี้เนี่ยก็คือเราเลือกที่จะดูโดยจิตใจที่ลำเอียงและอคติ เพราะฉะนั้นเราก็จะเลือกในสิ่งที่เราชอบดังนั้นอย่างกรณีอย่างเงี้ยเราเรียนกันในหลักสูตรเรื่องจีนอย่างเงี้ยผมคิดว่าจุดเด่นที่สำคัญก็คือเรามาเรียนเพื่อที่จะเข้าใจว่าจีนจริงๆมันเป็นยังไง เพราะในกระแสข้างนอกอ่ะมันก็มีคนทั้งที่โอ้โหมองจีนทำอะไรก็ถูกทำอะไรก็ดี
ใช่
นะครับในขณะที่อีกสายหนึ่งก็
ทำอะไรก็ไม่ถูก
จีนทำอะไรก็ผิดทำอะไรก็เลวพรรคคอมมิวนิสต์จีนเลวร้ายที่สุด
อืม อืม
ทั้งที่ในความเป็นจริงคนคนหนึ่งมันไม่มีใครที่ดีพร้อมทุกอย่างหรือเลวสุดเพราะฉะนั้นเราถึงต้องมาเรียนเราถึงต้องมาแลกเปลี่ยนความรู้กันเพื่อที่จะเข้าใจจีนอย่างที่เขาเป็นจริงๆเพื่อที่เข้าใจอเมริกาอย่างที่เขาเป็นจริงๆเพื่อที่จะเข้าใจเพื่อนบ้านอาเซียนอย่างที่เขาเป็นจริงๆครับ
ครับบางคนดูคลิปของเราอยู่ดูรายการเรื่องจีนเรื่องใหญ่ของเราอยู่อาจจะมีความรู้สึกว่าโอเคเหมือนที่อาจารย์ว่าไม่ชอบจีนมาโดยตลอดแต่ตอนนี้พอฟังอาจารย์พูดเอ๊ะมีเหตุผล
อือฮึ อือฮึ อือฮึ
อยากจะเริ่มเปิดใจ
ก็ผมคิดว่าก็ดูรายการนี้ต่อไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe <laughs> นะครับ แล้วก็หาความรู้ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมีความรู้มากมายนะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องเลือกนะครับว่าอันไหนเป็นข่าวสารข้อมูลที่มันถูกบิดเบือนหรือเปล่านะครับหรือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอยากที่จะมาเรียนรู้นะครับเป็นแบบวิชาการมีหลักสูตรรองรับนะครับแล้วก็ได้ network ด้วยถูกต้องไหมครับรวมถึงได้มีโอกาสไปเรียนที่มหาลัยปักกิ่งเนี่ยหลักสูตรของมหาวิทยาลัยหัวเฉียวอย่างวทจ.เนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหลักสูตรผมคิดว่าชั้นนำไม่ใช่แค่ในระดับประเทศไทยหรอกในระดับภูมิภาคเลยนะครับแล้วก็ connection ที่ได้จากที่เนี่ยก็ดีมากเช่นเดียวกันกับองค์ความรู้ที่ทำให้เราเข้าใจและรู้จักจีนอย่างที่เขาเป็นจริงๆนะครับ
โดยรวมแล้วท่ามกลางความขัดแย้งของการเมืองโลกไม่มีความจำเป็นที่เราคนไทยจะต้องไม่ชอบอเมริกาหรือไม่ชอบจีน
ถูกผมยังนึกไม่ออกเลยว่าทำไมเราจะต้องไม่ชอบประเทศบางประเทศทั้งที่ทุกประเทศมันก็มีทั้งดีมีทั้งเสียถูกต้องไหมครับเราก็เลือกที่จะเรียนรู้สิ่งดีๆของเขาแน่นอนสิ่งเสียๆของเขาเราก็ต้องเรียนรู้แต่เราเรียนรู้เพื่อเป็นบทเรียนแล้วเราจะไม่ได้ทำแบบนั้นไงเพื่อที่จะสร้างโอกาสการทำมาหากินเพื่อสร้างโอกาสการทำธุรกิจเรื่องพวกนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมากกว่าครับ